สวัสดีนะครับ ตอนนี้อยู่ที่น่านนะอำเภอสันติสุขนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านคาเฟ่นะครับ วิวกิ่ว กิ่วม่วงนะครับ สามร้อยหกสิบ องศานะ อ่า บรรยากาศก็ ร้านก็เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ นะครับ เห็นวิวทางด้านหลังนะ ข้างบนจะมีที่จอดรถนะครับ ทางชันค่อนข้างชันนิดนึงนะ เข้ามาก็ ลานรถยนต์ก็จะมีที่จอดข้างล่างนะครับ แล้วก็อยู่ข้างบนนะ มอไซค์บิ๊กไบค์ก็สามารถขึ้นมาจอดข้างบนได้นะครับ ขึ้นมาข้างบน ลานจอดตรงป้ายนี้นะ อ่า ทางจอดตรงป้ายข้างหลังนี่นะครับอ่าประมาณตรงนี้นะ ครับอ่า โอเค ก็เดี๋ยวเอากล้องหลังให้ดูแล้วกันนะว่าวิวเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นลานจอดรถยนต์นะ ครับ แล้วก็เป็นทางขึ้นนะ ขึ้นมาทางข้างบนนี้นะครับ นี่ อันนี้เป็นทางหน้าร้านนะครับ นี่นี่ในร้านเนาะ ข้างบนก็จะมีวิวถ่ายรูปนะครับ มีจุดนั่งทานอาหารนะครับ หลายจุดเลยนะครับ นี่ นะ มีหลายจุดเลยนะครับ อ่าอันนี้วิวด้านบนนะ อ่า อันนี้ก็เป็นทางด้านในนะครับ ประมาณนี้เนาะ นี่นะ วิวด้านในประมาณนี้นะครับ <coughs> นี่เป็นเคาน์เตอร์นะครับ ไว้สั่งอาหารเนาะ นี่จะเป็นวิวทางด้านข้างนะครับ นี่นี่เป็นระเบียงนั่งทานอาหารนะ นี่
I can't, I can't, I can't, I can't stay, stay. My, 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 stay, stay. My, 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 stay, Commissioner.